สวัสดีครับนะครับเมื่อนี้มาพบมาพอกับครูเที่ยงคือเก่านะครับในช่องครูเที่ยงควน Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาส่งคีย์บอร์ดนะครับ Pastel Siamkey One นะครับอันนี้จะส่งไปที่อำเภอบัวใหญ่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้แกะกล่องนะครับ สินค้า ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับอ่าว่ายังไม่ได้เคยผ่านการใช้ผ่านการแกะมานะครับ ของแถมเช่นเคยครับสาย ยู เอส บี นะครับแต่ว่าจะเป็น Type C นะครับถ้าเราจะไปต่อคอมพิวเตอร์ก็ใช้หัวเครื่องปริ้นได้นะครับแล้วก็ stand วางโน้ตครับผม แล้วก็ พระเอกนะครับ คีย์บอร์ด Pastel Siamkey One นะครับอ่าอันนี้ดูอะแดปเตอร์นะครับยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่น ขอวางก่อนนะครับอันนี้ ปึ๊บ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการ ทุกเครื่องนะครับเราจะมีการ แกะกล่องแล้วก็รีวิวให้ดูเพื่อ เพื่อเช็คว่าใช้ได้จริงๆนะครับรุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมใส่ถ่านได้นะครับ นี่ใส่ถ่านตรงนี้นะครับใส่ถ่านตรงนี้ได้นะครับ ใส่ถ่านสายแฮสายยังก็ใส่ได้ครับผมเอาไปแฮนะครับนี่มามาดูรูตรงนี้นะครับเราบริดูเนาะอันนี้คือเสียบอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์เก้าถึงสิบสองโวลต์นะครับอันนี้คือ phone หูฟังนะครับต่อเข้าขยายก็ได้นะครับแต่ว่าเปิด volume ค่อยๆนะครับ อันนี้เอานะครับหรือว่าที่ออกเป็นหูแบบสเตอริโอนะครับ อาร์ แอล ซ้ายขวานี่ครับได้ ยู เอส บี นะครับเสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้นะครับ แล้วก็การ์ดนะครับการ์ดเล็กๆนะครับเสียบได้เหมือนกันเอาเปิด เอ็ม พี สาม นะครับอันนี้เป็น MIDI นะครับไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ sustain นะครับอันนี้เสียบอ่าแพท sustain เหยียบนะครับ เพื่อที่จะให้เสียงนะครับมันมีความกังวานยาวขึ้น นะครับ มาดูอะแดปเตอร์นะครับ อ่าปึ๊บ เช็คนะครับอะแดปเตอร์ใช้ได้นะครับต้องใช้งานได้ นะครับ ขออนุญาตนะครับ เสียบปลั๊ก ก่อนนะครับ สำหรับท่านที่ อยู่ไม่ไกลนะครับก็สามารถมารับได้นะครับเสียบอะแดปเตอร์ปุ๊บนะครับปิด volume นะครับอันนี้จะเป็น ลำโพงนะครับสเตอริโอนะครับสองข้างนะปิดลำปิด volume เปิดปุ๊บเหมือนเดิมนะครับ ไฟก็จะวิ่งตุ๊ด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 เรามาดูนะครับ มาทดสอบกันนะครับว่าดังทุกคีย์ทุกริมไหม โอเค ดังทุกริมนะครับ อันนี้เสียงเปียโนนะครับ เสียงเปียโน อันนี้รุ่นนี้จะบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสียงก่อนนะ อันดับแรกเปิดเครื่องมาปุ๊บนะครับ เรามากดที่โทนนะครับปุ๊บ อ่า ตอนนี้มันอยู่ที่เปียโนนะครับ เราก็กดหนึ่ง สาม สี่ นะครับ อ่า นะครับ เสียงออร์แกนนะครับ ทีนี้เรากดบันทึกได้นะครับ สมมติว่าเราอยากเราอยากบันทึก เราอยากอัด อ่า กดบันทึกตรงนี้นะครับ เล็กนะครับ อ่า ทีนี้เราเราลองเราก็ลองเปิดฟังครับ นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นอันที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่คือฟังก์ชันนะครับ ของเครื่องนี้นะครับ ทีนี้เรามาใส่กลองนะครับ กด rhythm นะครับ เนี่ย rhythm เลือกกลอง สตาร์ทดู ตอนนี้อยู่โบเลโรนะครับ โบเลโรเราก็มาเลือกจังหวะ หมอลำศูนย์ศูนย์สอง กดอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ finger ตรงนี้เพื่อให้มีเสียงเบสนะครับ อ่า มา เบสมาแล้วโซโล่ตรงนี้นะครับ โซโล่ตรงนี้นะครับ ฟินหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน เอ็ม พี สาม นะครับ เราเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็เปิดเล่นตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ